สวัสดีจ้ามื้อนี้จะพามาเฮ็ดเมนูผัดกุ้งสะตอเนาะค่ะ เครื่องปรุงเราก็เป็นซอสน้ำมันหอยค่ะผงนัวจ้ะ พริกกับกระเทียมค่ะ กะปิจ้ะ พริกเผาค่ะ สะตอค่ะแกะเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งขาวค่ะ หรือเราก็มาตั้งไฟกันแล้วเนาะค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมก่อนเนาะค่ะ ผัดให้หอมก่อนเนาะจ้ะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกะปิค่ะ สะตอค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ พริกเผาเนาะค่ะ ตามด้วยผงนัวเลยค่ะ ซอสน้ำมันหอยค่ะ ชิมจักหน่อยก่อนเนาะค่ะ กุ้งผัดสะตอพริกเผาเนาะค่ะ แซ่บๆ
เป็นที่เรียบร้อยกับเมนู
กุ้งผัดสะตอพริกเผาจ้า
แซ่บบ่พี่น้องกุ้งผัดสะตอน้ำพริกเผาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกันนะพี่น้องนะที่มีคลิปไปสมีโคตรกันที่หน้าครับผม สวัสดีครับ